สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หวยเวียดนามนะครับ หวยเวียดนามพิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะครับ ซึ่งจะออกเวลา 17.30 น.นะครับ ของวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 ตรงกับวันศุกร์นะครับวันศุกร์สีฟ้าสดใสนำโชคนะครับนำโชคทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเป๋าตุงเป๋าตุงเฮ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 งร่ำร่ำรวยรวยนะครับสำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่เปิดเจอครั้งแรกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ กดติดตามไว้ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจะมาลงหวยเวียดนามให้วันละ4คลิป หุ้นไทยวันละ4คลิป ฮานอยวันละ4คลิป นิเคอิวันละ2คลิป แล้วก็หวยรัฐบาลเดือนละ4คลิป แล้วก็ดาวโจนส์วันละ1คลิปนะครับ รวมแล้วเป็น11คลิปนะครับ <laughs> เยอะมโหฬารเลย <laughs> ก็ขอขอบคุณพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิป อะไรที่ท่านไม่ได้เล่น ไม่ได้ลงทุน ไม่ได้ลุ้นลม ก็ไม่ต้องเปิดดูก็ได้นะครับมาจะได้ไม่ต้องรำคาญนะครับ เปิดดูเฉพาะเลือกดูเอามือมากดตรง YouTube แล้วขึ้นมาตรงที่แจ้งเตือนนะกดแจ้งนิดหนึ่งมันก็จะขึ้นมาหมดเป็นแถวเลย อันไหนดูเราก็อันไหนเราลงทุนหรืออะไรเราก็เลือกกดดูเฉพาะอันนั้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็มาว่า นั้นเลยนะ มาว่าฮานอยเลยนะครับ ฮานอยมองเห็นไหม มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหม ฮานอยพิเศษเน้นบนนะครับ3 4 5 6 7 8นะครับ ขอเลือกที่4 5 6นะ เน้นที่5กับ6นะครับ ถ้าใครเลือก ตัวกันคือ4ก็4 1 4 6 4 9 4 7 4 2นะครับ สมมติว่า5กับ6ก็5 5 1 1 5 5 6 6 5 5 9 9 5 5 7 7 5 5 2 2 5นะครับสำหรับสาย6ก็6 1 1 6 6 9 9 6 6 7 7 6 6 2 2 6นะครับ ประมาณนี้นะครับ เลือกไปเลยนะครับ ติดตามชอบก็จัดไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับลุ้นลมไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะ การลงทุนมันก็มีการเสี่ยงเป็นของธรรมดานะครับก็ขอให้ทุกท่านพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับชอบก็จัดไปไม่ชอบก็ ผ่านนะครับจดไว้ทุกตัวนะครับไปเอาเด่นท่านอื่นมาติ๊ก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 เลือกเอาที่ตัวที่ชนกันกลุ่มที่มันชนกันก็ได้นะไม่ใช่ว่าชนกันเฉพาะ4 5 6นะ ชนกันตัวคู่เจาะก็ติ๊กเอาติ๊กเอานะครับประมาณนี้นะเพื่อเป็นเลขเด่นเลขเน้นชุดเน้นนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ลงให้แล้ว2คลิปกับคลิปนี้นะอีก2คลิปจะมาลงให้อีกนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ